สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลนำสิ่งทางด้านยูทูบครับกระผมใจหนุ่มทอนคนบอกคนจานะครับ พาพี่น้องมาเบิง DOOSAN ครับพี่น้อง ติดลมครับอาการหนักเหมือนกันนะครับ น้ำมันแตกน้ำมันแตนเลย โอ้ ทีมงานรถขุดครับ เป็นจังไหนเนาะจังไดจังยางลงมาจังสี่บัด <laughs> โอ้นะครับตอนนี้รออยู่นะครับรอรถ มาซอยกันยกนะครับ อันนี้ ดี เอ็กซ์ สองสองห้า LCA นะครับ พื้นนี่เป็นพื้นพื้นทรายครับพี่น้อง ทรายแดงๆนะครับ นี่เขาเอิ้นว่าทรายอย่างนี้ทรายกะทิ <laughs> โอ้นะครับ ขอนบักพร้าว ห้องหลายแล้วนะครับ ห้องไปหลายแล้ว บ่อขึ้นครับ เบิ่งDOOSANเด้อ น้ำหนักยี่สิบสองตันครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าโตหนักเลยนะครับ เอาทีมงานผู้กองนัดเด้อนี่เด้อนะครับเมืองอุบลราชธานี ก็ standby แล้วนะครับเอารถ ร้อย ร้อยสี่สิบละมั้งเนี่ยนะครับของหลิวกงเนาะ หลิวกงมา standby ท่านะครับ สิทำการเอาขึ้น โอ้เห็นใจทีมงานครับพี่น้อง สิ่งที่ว่าอยากให้เกิดคือแบบนี้ล่ะ หน้าฝนนี่ต้องระมัดระวังนะครับ หน้าฝนต้องระมัดระวังเป็นแน่แท้เอาให้ได้ ต้องระมัดระวังเอาอีหลีนะครับต้องยั้งเบิ่งเด้ บ่แม่นว่าคือสิย่างก็ย่างมาเลยเด้นี่ ตัวนี้ก็จักแท็กอยู่ไสดอก ดีนะพี่น้องที่ เครื่องบ่ลงนะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องก็แตกไปหมดเลยเด้ โอ้ พูดน้ำมันเครื่องเต็มหัวเก่งครับ ตอนนี้อยู่ที่อัน ตำบลไร่น้อยครับ โอ้บอกไปละมากลงแล้วพี่น้องเลย ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มากับสร้างเข็มนะครับทีมงานสร้างกำลังจะขึ้นเป็นไงไม่ได้ขึ้นปะ
โอ้ยบ่ขึ้นบ่ขึ้น
ฮะ บ่ขึ้นดิ <laughs> นี่นะครับทั้งบุญเอามา standby แล้วนะครับ อู้แต่คนยางก็ยังลมเนาะ เป็นยังไงมันสิขึ้น เพิ่นเอาขอนมาขอนเผามานี่
มายืนรถมั่งนี่ คือเรามายืนดึงกันได้นี่
เออ เอามายืนเอามายืนเอามายืนด้วยกัน
มายืนคุดหนาเราเลย
โอ้
เอาไปเปลี่ยนต้นละสี่หนาดิ
แกนก็สิบ่ขาดดีบ่ ตอนนี้สูบน้ำเพิ่งเสร็จครับ น้ำมันเครื่องนี่ออกแล้วเรียบร้อย
มัน มันต้องมันต้องเปิดน้ำมานานออกซุมื้อมันก็ต้องมีน้ำ
ตอนนี้คือรอมือ แมคโครนะครับ รอโซเฟอร์รถแมคโครขั้น อีกขั้นหนึ่งที่จะมาซอยนี่ มา มานะครับ โอ้ เอา ถ้าเบิ่งตอนต่อไปครับพี่น้องว่า สิขึ้นได้หรือบ่ได้นะครับ ทำการไหว
มันต้องเปิดน้ำซุมื้อ
เจ้าที่เจ้าทางแล้วครับ
เปิดน้ำ
ไหวแล้วเรียบร้อย DOOSAN DOOSAN โอ้ ฮะ บางทีแหละพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่ผมอยากให้เกิดนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากเฮ็ดงานหน้าฝนก็เป็น เพราะแบบแบบนี้แหละนะครับพี่น้อง เพราะ ไปแล้วมันก็ มันบ่คุ้มไหมคือจังซี่ล่ะ จมนะครับ จมเลยก็บ่คุ้ม ผู้ลางคนก็สมน้ำหน้าพร้อมนี่ กันเป็นทีมงานผมไปน่ะเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดนี่ถือ เขาบอกให้รถ ว่านี่ก็เอา บทสาสู่ทนเอาเด้อไอ้เด้อ โอ้นะครับ รอนิดหน่อยพี่เพิ่นเอาขอนมานี่ ไว้บักหลายครับพี่น้องเบิ่งแต่ขนาดคนยางยังลมครับ ยากแฮง ไปยากมายากครับ อึบอึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงหอดเครื่องเคียง โอ้ย เห็นแบบนี้เมื่อยครับ ที่แรกนี่งานมองนี้เนี่ย ผมมาสิมาเฮ็ดเด้นะครับพี่น้อง ผมมาเบิ่งงานเทื่อนึงแล้วนะ มองนี้ละ มองเพิ่นสิลงมาเฮ็ดนี่ละ ผมมาเบิ่ง ได้ประมาณจัก อ่าเดือนหนึงนะครับ เดือนหนึงแล้วที่ผมมาเบิ่งอยู่หม่องนี้นะครับ เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเอาขอนมะพร้าวมานี่ตัดมาเบิด เบิดบ้านละมั้งนี่ น่าสิเบิดบ้านแล้วล่ะ <laughs> โอ้มันหลายครับเพิ่นเอาว่าเพิ่นเอาพูน ตั้งแต่ทางเข้าพูนนะครับ สิบ สิบกว่าขอนครับพี่น้อง สิบหกสิบเจ็ดขอนเอามาห้องจนเบิดนะครับ โอ้ มันเป็น ดินทรายครับ ผมมาเบิ่งแล้ว เอ่อ เจ้าของงานบอกว่า น่าจะ น่าจะบ่บ่ลมครับ แต่ว่าผมมาเบิ่งแล้ว มื้อนั้น สั่งใจอยู่ผมมากับเสียวัดสองคน แนมเห็นว่าดินทรายนี่มันเป็นดินทรายแดงๆครับพี่น้อง เอาบนว่าอัน ซ้ำเติมหรืออิหยังกันนะครับพี่น้อง เขาต้องเบิ่งนำนะครับ นี่คือผมเบิ่งแล้วว่า มันเป็นดินทรายแดงๆตั้งแต่มื้อนั้นนะครับ เหมือนสิมันสิขาดมันสิโยด ทีมงานเฮาก็เลย เอาจังไดดีแนมหน้ากัน ก็เลยบ่รับปากเพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ จมอยู่นี่ สามมือแล้วนะครับพี่น้องสามมือสี่มือแล้วดิ โอ้นะครับเอา กะมันต้องเบิ่งดินเบิ่งเบิ่งพื้นที่นำเนาะพี่น้องเนาะในการเฮ็ดงานนะครับ หลายมือแล้ว
เขานะ ก่อน งานนะท่านยายามาซอยงาน ว่าหันติดว่าหันต้องคอนเผาน่ะ เขาเนี่ยเรื่องงานเลย เขาเขานอนได้มือแล้ว
อืม
ตั้งแต่ตีโอ้ตีเจ้าเจ้าเนาะอยู่ให้ลูกเจ้าอยู่ใส่ อยู่อยู่วัดอยู่
โอ้ ตั้งแต่มื้อไหนพอตั้งแต่วันเสาร์พุ่นบ่
วันที่ว่างกันเดียววันที่ว่างกันเดียวบ่
ฮะ
วันที่ว่างเดียวบ่
ก็ทีมงานนี่ล่ะที่แรกกันผมมาเบิ่งว่าสิมาเฮ็ดนี่แหละพ่อ
โอ้รวยมันก็ให้ตัวเนาะ
ครับที่แรกผมว่าสิมาเฮ็ดผมก็เลย
เพิ่นโต
บ่เด้อผมถอนตัว
ว่าง ก็บ่จะเฮ็ดไปตัวลูก
ผมเห็นผมเห็นมันเป็นดินทรายแนวนี่ผมย่านนะพ่อ
โอ้ยย่านโหดพ่อกับซอยทุกอย่างบอกเจ้าเขานี่บอกปัทยางบอกเจ้าที่ยางมันก็โอ้
ครับ ครับ
หน้าพ่อกันเนี้ยต่อไปนี่เกือบวันถึงหน้าพ่อนี่นะพ่อมันบาน
ครับ
มันคุยกันจะพูดกับเจ้าของหน้าม่วน
ครับก็จังเคลียร์ค่าข้าวค่าน้ำให้เพิ่นเอาแล้วเนาะ
เฮ้ยไรเห็นใจโอ้
ครับ
แล้วก็ลามลามไม่ได้จากครับมือสี่ร้อย
อืม
ลามโอยนี่ตะบนตะยางของเราวัดนี่ป้องไปแล้วโต๊ะแกนั่นแค่สูง
ครับ ครับ
กันยางมานะยางมันดึนที่ละบาน
อืมเบิ่งครับพี่น้อง
อ่า เอาไม่ได้หน่อยข้าจังหวะมิใจทุกคนก็ดุนครับมาครับมาเจ้า
นี่
คือว่ามือคำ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 บางมันสิไปเตือน
ก็บ่จกเบิ่งเนาะ
โอ้ยมือมันคำคำบางเว้ย
บ่ยังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ นะครับ
มึงเจ้าเบิ่งซื้อบ่นเบิ่ง
ผมมาเบิ่งซื่อแวะมาเบิ่งมาให้กำลังใจกันซื่อดอก
เออคือจะมันจะเคยงานกัน
ครับ ครับ
จักล้านเฮอลูกจะราคาทำนี่
กันนี่บ่พ่อ
อ่า
ห้วยสี่ล้านหมดแล้วครับ
โอ
สี่ล้านกว่าที่เหนียวมาถิ่มนี่
้ ของบริษัทได้เนี่ย
เอ่อรถของผู้กองนัดครับมันเซามาดอก
รถนัดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
นัดอยู่ใส่ดาวจำแนกเพิ่นนี่
อยู่เมืองอุบลเฮานี่ล่ะมั้ง
โอ้ ก็ของม่วงบ่ได้จะรู้น้องว่า
ก็จังว่าผมบ่ได้เห็นเพิ่นอยู่
จักเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
วัน ว่าโทรหากันว่าง่วงง่วงมันบ่แต่ว่ามาฮอดคือบ่เห็นบุไปไสบุบ่ครับ
นี่รถก็เอากันผ่ามาเตรียมหัน
อืมครับ
ผ่ามาเตรียมแล้วว่า
ก่อนพามาสิเอามาขึ้นเหยียบแล้วบ่
คือจะวัดหลายคนอยู่ไปพอกับวัด
โอ้
ของหน้าเขาบอกเอาของหน้าทงนี้
ครับ อืม
เอาเจ้าคู่ถามก่อนแน่ข่อยไปเจ้าของหน้าวะข่อยไปเจ้าของใหม่
<laughs> ครับ
อ่านี่แหละ นั่นนี่แหละนั่นนี่แหละ
อืมไม่จนเบิดแล้วพ่อ
ไม่ต้นเดียวไม่เพราะว่าต้นรุ่มพุ่นละขอไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ต้นวาต้นพุ่นบ่ครับ
ครับต้นบาพุ่นละ
ผมย่างไปเบิ่งอยู่อยู่หนองก็ได้
นี่นี่ใกล้ๆนี่เลื่อนเข้าไปหน่อยหนึ่ง
ครับครับ อืม
โอ้ย
เอานี่คือจากปากตะพอเรานะครับพี่น้องผู้เราอยู่นี่เราก็เป็นห่วงนั่นละ
โอ้ยเดิน
มันก็ถือเขาถือน้ำเพื่อแน่ก็ต้อง ขอโทษขออภัยผู้เป็นเจ้าของให้เจ้าของหน้านะครับค่าเขาค่าน้ำค่าเสียหายก็จังค่อยว่ากันเนาะ
บ่เนาะ
เรื่องค่าเสียหายก็สิคุยกันได้อยู่ดอกนะครับเบิดจักบาทจักบาทก็จังค่อยว่ากันนั่นล่ะ
นี่ตัวเพิ่นกับผมอยู่แล้ว แต่จะได้
เพราะว่ารถไมคโครเฮาก็บ่อยากเอามาจมนี่นะครับพี่น้องเอ้า
ตอนนคนว่าชาวนาทำใด
ครับ
ต่างนี้ละ
นี่ละ
จะแม่นไง
ก็น้ำมันแตกเบิดพี่น้องผมว่าสิลงไปเบิ่งถ้าให้พี่น้องได้เห็นใกล้ๆก็คือสิลงไปบ่ได้ครับขนาดยืนอยู่เทิงๆนี่ก็ ยืนอยู่เทิงๆนี่ก็โลมแห้งนะครับ จนหอดเครื่องแข้ง ขี้ต้มก็ได้ว่าเว้าโพดนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาขึ้น
โอ้เห็นกับโต
เดี๋ยวติดตามนะครับ
หน้าพ่อหมด
ติดตามตอนต่อไปว่าสิเอาขึ้นได้ จังไหนนะครับพี่น้องเอ้า
สักปีกัน
ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมเด้อในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามครับ ภารกิจนี้ยังอีกยาวนานครับ ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งครับไปแล้วนะครับอำลาพาจากพี่น้องก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ